สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี คอฟุตบอลครับของเดอะนัทเทพบอลประจำหน้าคลิป YouTube ทุกคนทุกท่านครับห่างหายนะครับกันไปหลายวันนะครับก็ถึงเวลาพักผ่อนแล้วนะครับหลังจากที่ทำงานหนักมาอย่างยาวนานนะครับวันนี้กลับมาประจำการเหมือนเดิมนะครับใครผ่านมาเห็นคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจนะครับและร่วมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับเราจะเจอกันในโปรแกรมฟุตบอลค่ำคืนวันจันทร์ครับสิบสามตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังคงเข้มข้นต่อเนื่องครับสำหรับศึกฟุตบอลโลกนะครับวันนี้เราโฟกัสกันที่ฟุตบอลเวิลด์คัพครับ สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนยุโรปทั้ง สาม คู่เลยประจำหน้าคลิป YouTube ตรงนี้ชอบเหมือนกันตามมาได้เลยครับส่วนเพิ่มเติมมากกว่าหน้าคลิปตรงนี้ก็ง่ายๆครับตามมาเจอเจอกับนัดในชมรมได้เลยทางเข้าชมรมนะครับทิ้งไว้ให้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคู่แรกค่ำคืนวันนี้นะครับเราโฟกัสกันที่เกมระหว่างเจ้าถิ่นครับอย่างสโลวีเนียเปิดถิ่นฐานนะครับต้อนรับผู้มาเยือนอย่างสวิตเซอร์แลนด์ก่อนเกมเริ่มต้นขึ้นเขาหยิบยกครับและมองว่าผู้มาเยือนอย่างสวิตเซอร์แลนด์เหนือกว่าสำหรับคู่นี้นัดแนะนำครับให้เลือกมองทีมเยือนอย่างสวิตเซอร์แลนด์ได้เลยนะครับเจ้าถิ่นอย่างสโลวีเนียนะครับสามเกมยังไม่ชนะใครเลยครับเสมอสองแพ้หนึ่งสวนทางกับสวิตเซอร์แลนด์ที่ ต้องบอกว่าโชว์ผลงานในรายการนี้ในสามเกมแรกได้อย่างยอดเยี่ยมกับการเก็บชัยชนะ สามเกมติดกับเก้าประตูและไม่เสียประตูให้กับใครเลยนะครับเก็บ clean sheet รวดมาทั้งสามเกมเลยแสดงให้เห็นว่าคุณภาพในเกมรุกดีมากนะครับอัตราการผลิตสกอร์นะครับเฉลี่ยสามเกมแรกเนี่ยสามประตูต่อหนึ่งเกมเลยแถมเกมรับเองยังค่อนข้างเหนียวแน่นแม้วันนี้เสียเปรียบด้วยการรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนแต่ด้วยมาตรฐานณตอนนี้ครับก็น้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวางเลยครับวันนี้เลือกมองสวิตเซอร์แลนด์ครับไม่ใช่งานที่ยากของพวกเขาจะบุกไปและเก็บชัยชนะได้อย่างแน่นอนครับมองทีมเยือนอย่างสวิตเซอร์แลนด์ได้เลยครับ คู่ที่สองสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับยังอยู่กันที่ฟุตบอลโลกนะครับรอบคัดเลือกโซนยุโรปครับเป็นเจ้าถิ่นอย่างเวลเปิดบ้านครับรับการมาเยือนของเบลเยียมคู่นี้ก่อนเกมเริ่มต้นขึ้นเป็นทีมเยือนอย่างเบลเยียมเองถูกมองว่าเหนือกว่าในค่ำคืนวันนี้ครับเอาง่ายๆบุกมาบังคับชนะเท่านั้นถึงจะได้เฮนะครับเจาะลึกไปดูภาพรวมของทั้งสองทีมให้เรียบร้อยครับวันนี้ในมุมมองของนัดนัดแนะนำครับให้มองทีมเยือนอย่างเบลเยียมได้เลยนะครับเจ้าถิ่นอย่างเวลห้าเกมแรกนะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งส่วนเบลเยียมเองนะครับชนะสามเสมอสองครับผลงานค่อนข้างใกล้เคียงครับแต่หากเจาะลึกไปดูในเรื่องของคุณภาพของตัวนักเตะตำแหน่งต่อตำแหน่งแล้วเนี่ยยังมองว่ามิติในการเข้าทำคุณภาพในเกมรุกยังเป็นเบลเยียมครับที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้มากกว่าประกอบกับเกมค่ำคืนวันนี้ครับแม้เบลเยียมเองเนี่ยจะเสียเปรียบด้วยการรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนแต่แนวต้านวันนี้ก็เปิดมาเป็นอกเป็นใจให้กับพวกเขาเสียเหลือเกินนะครับด้วยภาพรวมทั้งหมดแบบนี้ครับและกระแสบวกแนวต้านที่เปิดมาวันนี้ยังเชื่อมั่นเชื่อใจครับไปที่ทีมเยือนอย่างเบลเยียมนะครับวันนี้อย่างน้อยที่สุดจะบุกไปเบียดชนะเวลเวลได้อย่างแน่นอนนะครับวันนี้คู่ที่สองในฟุตบอลโลกครับมองทีมเยือนอย่างเบลเยียมได้เลยครับ ปิดท้ายคู่ที่สามครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับเรายังอยู่กันที่ฟุตบอลโลกครับเป็นเจ้าถิ่นอย่างนอร์เทิร์นไอร์แลนด์ครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับผู้มาเยือนอย่างเยอรมนีก่อนเกมเริ่มต้นขึ้นครับสำหรับคู่นี้เนี่ยเป็นทีมเยือนอย่างเยอรมันเองถูกจิบจกและมองว่าเหนือกว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรครับเงื่อนไขวันนี้บุกมาครับบังคับชนะขาดลอยด้วยผลต่างประตูสองเมล็ดถึงจะได้เฮเจาะลึกไปดูภาพรวมของทั้งสองทีมมาเรียบร้อยวันนี้ครับนัดแนะนำครับมองเจ้าถิ่นอย่างนอร์เทิร์นไอร์แลนด์ถ้าจะแพ้วันนี้จะแพ้แบบวุดหวิดสูสีไม่ขาดลอยถึงสองประตูอย่างแน่นอนนะครับจริงอยู่ครับที่เยอรมันครับด้วย ranking และคุณภาพของทีมเนี่ยเป็นพวกเขาที่เหนือกว่านะครับประกอบกับขุมกำลังเองก็ดูดีกว่าแต่อย่าลืมครับวันนี้พวกเขาเสียเปรียบด้วยการรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนผลงานสามเกมแรกของทั้งสองทีมครับใกล้เคียงกันสุดๆนะครับก็ทั้งสองทีมเนี่ยเสมอมาหนึ่งเกมแล้วก็ชนะมาสองเกมด้วยกันทั้งคู่จุดแข็งครับคือเกมในบ้านของไอร์แลนด์ที่ค่อนข้างเหนียวแน่นเพราะฉะนั้นวันนี้การที่ไอร์แลนด์ได้เล่นในบ้านของตัวเองครับเชื่อว่าจะต่อกรกับเยอรมันได้อย่างสนุกแน่นอนแพ้ไม่ขาดลอยถึงสองประตูอย่างแน่นอนครับวันนี้ยังเชื่อมั่นเชื่อใจครับที่เจ้าถิ่นอย่างนอร์เทิร์นไอร์แลนด์นะครับวันนี้มองนอร์เทิร์นไอร์แลนด์ได้เลยครับสามทีมครับประจำหน้าคลิป YouTube ค่ำคืนวันนี้ครับชอบเหมือนกันตามมาได้เลยแต่เน้นย้ำเสมอนี่แค่ออเดิร์ฟเท่านั้นครับตัวที่มั่นใจที่สุดในทุกๆค่ำคืนครับรวมไปถึงชุดอัลบั้มสวยๆเจอเจอกับนัดในชมรมได้เลยค่ำคืนวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขขอให้ทุกท่านโชคดีครับ